กทั้งแปดขุมในพุทธศาสนา นรกขุมที่หนึ่งสัญชีวนรก กรรมการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำร้ายผู้อื่นอย่างโหดร้าย หรือกระทำบาปที่ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตตัวอย่างฆ่าคนฆ่าสัตว์เพื่อความสนุกหรือผลประโยชน์ส่วนตัวทรมานสัตว์ด้วยความโหดร้าย ผลกรรมถูกทรมานจนตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าร่างกายฟื้นคืนชีวิตเพื่อรับการทรมานใหม่ไม่สิ้นสุด นกคุมที่สองการสุบรกกรรมการพูดจาโกหกใส่ร้ายป้ายสีสร้างความแตกแก่ในสังคมตัวอย่างกล่าวคำเท็จให้ผู้อื่นเสียหายใช้คำพูดทำลายความสามัคคีผลกรรมถูกตัดและฉีกเป็นชิ้นๆด้วยลวดเหล็กเผาไฟร้อนแรงยังไม่มีที่สิ้นสุด กล่าวคำเท็จให้ผู้อื่นเสียหายใช้คำพูดทำลายความสามัคคีผลกรรมตัดและฉีกเป็นชิ้นๆด้วยลวดเหล็กเผาไฟร้อนแรงยังไม่มีที่สิ้นสุด ต่อคมที่ตามสังขาตกทำร้ายฆ่าคนการทำลายศาสนาหรือการกระทำผิดศีลธรรมที่ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงตัวอย่างสังหารบุคคลสำคัญทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผลกรรมถูกภูเขาเหล็กร้อนกดทับร่างกายจนแหลกสลายครั้งแล้วครั้งเล่านกขุมที่สี่หอรูร่วงการลักทรัพย์การทรยศต่อผู้มีพระคุณหรือการเอารักเอาเปรียบผู้อื่นตัวอย่างขโมยทรัพย์สินผู้อื่นหักหลังบุคคลที่ช่วยเหลือผลกรรมถูกไฟเผาไหม้ตลอดเวลาไม่มีที่หลบหนีนกคุมที่ห้ามหารุล้วนการคดโกงการช่อโกงทรัพย์ผู้อื่นหรือสร้างความทุกข์ให้กับคนจำนวนมากตัวอย่างเราข้องเงินในปริมาณมากสร้างความเดือดร้อนต่อสังคมผลกรรมถูกไฟเผาไหม้และถูกสัตว์นกกัดกินตลอดเวลาอดชู้หรือแย่งคู่ครองผู้อื่นประพฤติผิดในเรื่องทางเพศผลกรรมถูกเหล่าเหล็กร้อนแทงทะลุร่างกายซ้ำๆไม่มีที่สิ้นสุดนกคุมที่เจ็ดมหาตาปนกกรรมการวางเพลิงการทำลายทรัพย์สินหรือการกระทำที่ส่งผลร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่นตัวอย่างการวางเพลิงเผาบ้านหรือทรัพย์สินสร้างความเสียหายใหญ่หลวงผลกรรมถูกไฟเผาร่างกายให้ละลายเป็นเท่าฐานซ้ำแล้วซ้ำเล่าเอาคุมที่แปดตะเวจิมหานกรรมการกระทำบาปร้ายแรงที่สุดหรือที่เรียกว่าอานันตริยกรรม ตัวอย่าง ฆ่าพ่อแม่ ฆ่าพระหันกันทำร้ายพระพุทธเจ้าทำให้สงฆ์แตกแยกผลกรรมถูกทรมานด้วยไฟลวกอย่างต่อเนื่องไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีการพักผ่อนหรือหลุดพ้นสรุปบาปกรรมที่ทำให้ตกนรกแต่ละขุมเกิดจากการผิดศีลธรรมในระดับที่แตกต่างกันการกระทำที่สร้างความเดือดร้อนต่อชีวิตทรัพย์สินหรือจิตใจของผู้อื่นล้วนส่งผลให้ต้องชดใช้กรรมตามกฎแห่งกรรมในนรกนมต่างๆ ทำร้ายพระพุทธเจ้าทำให้สงแต่แก่ผลกรรมถูกทรมานด้วยไฟลบการต่อเนื่องไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีการพักผ่อนหรือหลุดพ้นสรุปบาปกรรมที่ทำให้ตกนรกแต่ละขุมเกิดจากการผิดศีลธรรมในระดับที่แตกต่างกันการกระทำที่สร้างความเดือดร้อนต่อชีวิตทรัพย์สินหรือจิตใจของผู้อื่นล้วนส่งผลให้ต้องชดใช้กรรมตามกฎแห่งกรรมในนรกนมต่างๆ